บทสาธยายธรรมเรื่องมหากัมมวิภังคสูตร ตอนที่สอง กลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกรรม ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสกะ วิภังควรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางออกจากความเห็นผิดทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงความเข้าใจผิดของสมณพราหมณ์สี่พวก ที่ด่วนสรุปเรื่องกรรมจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผินแล้ว ในวาระนี้ พระบรมศาสดาจะทรงแสดงให้เห็นถึงกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกฎแห่งกรรม ที่มีความละเอียดอ่อนและลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น ในวันนี้อาตมาจะขอนำเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทสรุป อันเป็นที่สุดแห่งการจำแนกกรรมนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เมื่อทรงปฏิเสธวาทะที่ตื้นเขินแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงอธิบายถึงความจริงที่สมบูรณ์ว่า บุคคลที่ทำชั่วแล้วไปสู่สุคตินั้น อาจเป็นเพราะกรรมดีอย่างอื่นที่เขาเคยทำไว้ในอดีต หรือในปัจจุบันได้มาให้ผลก่อน หรืออาจเป็นเพราะในขณะใกล้จะตาย เขามีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบเกิดขึ้น ในทางตรงกันข้าม บุคคลที่ทำดีแล้วไปสู่อบายภูมินั้น อาจเป็นเพราะกรรมชั่วอย่างอื่นที่เขาเคยทำไว้ได้มาให้ผลก่อน หรืออาจเป็นเพราะในขณะใกล้จะตาย เขามีมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดเกิดขึ้น พระองค์ทรงสรุปอย่างชัดเจนว่า กรรมที่ดูเหมือนจะไร้ผลนั้น แท้จริงแล้วมันมีผลอยู่ แต่การจะให้ผลเมื่อไหร่นั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ส่วนกรรมที่ดูเหมือนจะมีผลอยู่นั้น มันก็มีผลอยู่อย่างนั้นเอง และทรงยืนยันว่า พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถรู้แจ้งในเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยพระปัญญาตรัสรู้ จากนั้น พระองค์ได้ทรงสรุปในตอนท้ายว่า ด้วยประการฉะนี้แล กรรมที่ไม่ควรแท้ๆบางครั้งก็ส่องให้เห็นว่าไม่ควร แต่บางครั้งก็ส่องให้เห็นว่าควรก็มี และกรรมที่ควรแท้ๆบางครั้งก็ส่องให้เห็นว่าควร แต่บางครั้งก็ส่องให้เห็นว่าไม่ควรก็มี กลไกของกรรมที่ซับซ้อนนี้อาจเปรียบได้กับการปลูกต้นไม้หลายชนิดในสวนเดียวกัน เราอาจจะเห็นว่าต้นมะม่วงที่เราเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนี้ ยังไม่ออกผล ในขณะที่ต้นพริกที่เราปลูกไว้เมื่อเดือนก่อนกำลังออกผลอย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกัน ก็อาจจะมีวัชพืชมีพิษที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูก แต่กลับงอกงามขึ้น หากเรามองเพียงผิวเผิน เราอาจจะสรุปผิดๆว่า การปลูกมะม่วงนั้นไร้ประโยชน์ แต่ผู้ที่มีปัญญาย่อมรู้ดีว่า ต้นไม้แต่ละชนิดย่อมมีระยะเวลาในการให้ผลที่แตกต่างกัน ส่วนความสำคัญของทิฏฐิในขณะใกล้จะตายนั้น ก็เปรียบได้กับการตัดสินใจเลี้ยวรถในวินาทีสุดท้ายที่ทางแยก แม้เราจะขับรถมาบนเส้นทางที่ดีมาโดยตลอด แต่ถ้าหากในวินาทีสุดท้าย เราตัดสินใจเลี้ยวผิดไปยังเส้นทางที่อันตราย เราก็ย่อมต้องประสบกับอุบัติเหตุได้ฉันใด จิตสุดท้ายก่อนตายก็ฉันนั้น มีพลังอย่างมหาศาลในการกำหนดทิศทางของภพภูมิต่อไป ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เรามีศรัทธาที่มั่นคงในกฎแห่งกรรม โดยไม่หวั่นไหวไปกับปรากฏการณ์ผิวเผินที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน ขอให้เราจงเชื่อมั่นเถิดว่า ทุกการกระทำที่ดีงามของเรานั้นไม่เคยสูญเปล่า แม้จะยังไม่เห็นผลในวันนี้ แต่สักวันหนึ่ง มันจะให้ผลอย่างแน่นอน และในขณะเดียวกัน ก็ขอให้เราจงมียำเกรงต่อผลของกรรมชั่วอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้เราจงหมั่นอบรมจิตใจให้มีสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ เพราะนี่คือหลักประกันที่ดีที่สุด ที่จะนำพาเราไปสู่สุคติภูมิได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้